กลุ่มส่งเสริมสหกรณ์สี่ พื้นที่รับผิดชอบอำเภอเดชอุดม อำเภอบุณฑริก อำเภอนาจะหลวย อำเภอน้ำยืน อำเภอน้ำขุ่น และอำเภอทุ่งศรีอุดม สหกรณ์ ยี่สิบเก้า แห่ง กลุ่มเกษตรกร ยี่สิบหก แห่ง การดำเนินงานอยู่ภายใต้การบริหารงานของ นายสมนึกรวิพันธ์ ผู้อำนวยการกลุ่มส่งเสริมสหกรณ์ สี่ พร้อมด้วยบุคลากรในสังกัด ได้แก่ นางสาวดวงจันทร์อุตลาช นักวิชาการสหกรณ์ชำนาญการ นายวิทยาบัวพา นักวิชาการสหกรณ์ชำนาญการ นางสาววิไลพรแสงโคตร นักวิชาการสหกรณ์ปฏิบัติการ นางสาวอรวรรณเนตรสาร เจ้าพนักงานส่งเสริมสหกรณ์ นางสาวสิรินธาราหนองกบ เจ้าพนักงานส่งเสริมสหกรณ์ นางสาวชลดาอุดมวงศ์ เจ้าพนักงานส่งเสริมสหกรณ์ และยังได้รับการสนับสนุนภารกิจจาก นายนรินทร์บุรมาศ พนักงานขับรถยนต์ กลุ่มส่งเสริมสหกรณ์สี่ดำเนินงาน ภายใต้ภารกิจหลักในการขับเคลื่อนสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรให้มีความเข้มแข็ง ส่งเสริมและพัฒนาสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกร ให้มีประสิทธิภาพในการบริหารจัดการองค์กร ในด้านการควบคุมภายใน สามารถปิดบัญชีของสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรได้ทุกแห่ง และพัฒนาธุรกิจสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกร กำกับดูแลตรวจสอบและคุ้มครองระบบสหกรณ์ รวมทั้งติดตามและสนับสนุนนโยบายที่สำคัญของกรมส่งเสริมสหกรณ์ หนึ่งในผลงานที่โดดเด่น คือความสำเร็จของการกำกับดูแลและส่งเสริม กลุ่มเกษตรกรทำนาบัวงาม ให้ได้รับการคัดเลือกเป็น กลุ่มเกษตรกรดีเด่นแห่งชาติ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กลุ่มเกษตรกรทำนาบัวงาม ยังได้รับการคัดเลือกให้เข้าร่วมโครงการขับเคลื่อนการประยุกต์ใช้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ในการบริหารจัดการกลุ่มและดำเนินชีวิต จนสามารถเป็นต้นแบบให้แก่สหกรณ์และเกษตรกรอื่นๆ พร้อมได้รับการสนับสนุนเงินอุดหนุนจำนวน หนึ่งหมื่นแปดพัน บาท จากกรมส่งเสริมสหกรณ์ กลุ่มส่งเสริมสหกรณ์สี่สำนักงานสหกรณ์จังหวัดอุบลราชธานีมุ่งมั่น ฟันฝ่าพร้อมพัฒนาสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรให้มีความเข้มแข็งในระดับมาตรฐานเพิ่มขึ้น สามารถดำเนินธุรกิจ จัดการองค์กร และการบริหารงานได้อย่างมีประสิทธิภาพภายใต้ข้อบังคับ ระเบียบ และกฎหมายสหกรณ์